สวัสดีครับ พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องๆทุกท่านนะครับผม ที่เขามารับชมให้กำลังใจครับผมมื้อนี้นะครับก็เบิ่งงานสร้างงานผลิตคือเก่านะครับ เป็น มื้อนี้นะอยู่ที่อู่ต่อเรือเด้อพี่น้องครับ อู่ต่อเรือในอีสานใต้เฮานะครับ ผมพี่น้องครับ เป็น เรือดูดทรายครับพี่น้องครับ เรือดูดทรายนะครับ อยู่ที่โรงกลึงลือชาการช่างครับพี่น้องครับ อยู่โรงลือชาการช่าง อยู่ในเขตอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ แต่ว่า อยู่ติดกับตัวอำเภอของ ติดกันกับตัวอำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับเนี่ยระยะทางบ่ถึง1 กิโลครับเนี่ยข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมูลไปก็เป็น เขต จังหวัด บุรีรัมย์ครับพี่น้องครับขอไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะอำเภอสตึก นี่เป็น งานต่อเรือดูดทรายครับพี่น้องครับ ส่วนตัวแล้ว ก็ บ่เคยเห็นด้วยกันพี่น้องครับ วันนี้ได้โอกาสมาส่ง เอาลวดเชื่อมนะครับ มาส่งที่อู่นะครับนะ ก็เลย ขออนุญาตเพิ่นทำคลิปนะครับ ขออนุญาตเพิ่นทำคลิป ลงคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งนำกัน ตัวนี้ยาวอยู่ครับ ความยาวอยู่ที่ 13 เมตรครับพี่น้องครับ ความยาวอยู่ที่ 13 เมตรเนี่ย หน้าตาอู่ เรือนะครับเนาะเรือดูดทรายพี่น้องครับ เรียนพี่น้องว่าตัวนี้นะครับ ลูกค้าซื้อเรือเก่ามาเด้อพี่น้องครับ ลูกค้าซื้อเรือเก่ามาให้อู่เพิ่น มาทำความสะอาด ทำใหม่นะครับ มาเฮ็ดใหม่นะครับเนาะ ต่อใหม่เพิ่นก็ต่อนะครับ แบบ ของใหม่ทั้งลำก็เฮ็ดนะครับผม เอาแบบมา ต่อขึ้นใหม่ ของเก่าเพิ่นก็รับนะครับนะ เนี่ย ตอนนี้เพิ่นกำลังอันนี้ครับพี่น้องครับกำลัง แยกส่วนนะครับ แยกส่วนจะย้ายไป มืออื่นนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนกันครับ มือเนี่ยเอาไปลงไสแล้วครับ เอาไปลงไหนครับเนี่ย
ชุมพลครับชุมพล
ชุมพล บุรีสุรินทร์เนี่ยอ๋อลงในบ้านเจ้าของนี่เนาะ โอ้พี่น้องขึ้นเรือพี่น้องครับขึ้นเรือ เนี่ย ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ขึ้นเรือโป๊เครื่องอย่างใหญ่เลย เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับนะส่วนโตผมก็บ่เคยเห็นครับพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้บ่ครับเครื่องดูดมันนี่บ่
นี่ครับ
โอ้หน้าตาเครื่องดูดมันพี่น้องครับบักอย่างใหญ่เลยเป็นหอยโข่ง
หอยโข่ง 10 นิ้ว
โอ้โหหอยโข่ง10 นิ้ว10 นิ้วนี่คือปากมันเนาะ
ครับ
โอ้บักอย่างใหญ่เลยพี่น้องครับนี่
10 ออก 10
ว้าเครื่อง เป็นเครื่องอีหยังครับนี่
F17
โอ้ โอ้อย่างใหญ่เลย
7
อันนี้เขาใส่กับเรือโดยเฉพาะป่ะครับหรือว่าใส่เครื่องยนต์รถเฮาก็ได้ เครื่องนี่ไหม
เป็นเหมือนเป็นเครื่องรถทัวร์
เครื่องรถทัวร์ เครื่องรถทัวร์
เครื่อง
ตัวนี้ลูกค้าหามาหมดเลย
ลูกค้าหามาหมดเลย
อ๋อลูกค้าเหลือหามาหมดเครื่องนี้รับเพิ่นรับเฉพาะค่าแรงครับพี่น้องครับ เป็น ลูกค้าจัดมาให้หมดเลย รับซื้อเรือมาเก่า มา โอ้นี่ลงชุมพลบ้านของบ่อไส้ไอ้ตรงอยู่ใกล้ๆเส้นนั้นมั้งครับเห็นทางเข้าบ่อไส้อยู่อันหนึ่งแม่นเนาะ อ๋อที่ว่าทางจะออกไปทางนั้นนะ เดี๋ยวนะลงไปนี่ไปถึงแยกทางพาดแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ผมเห็นมีบ่ออยู่ตรงนั้นบ่อหนึ่งนะ โอ้ตัวนี้ไปทางฝั่งนี่ อ๋ออยู่คนละฝั่งกับอูนั่น13 เมตรครับพี่น้องครับ13 เมตร เดี๋ยวพี่น้องว่าเป็น เรือดูดทรายครับพี่น้องครับ ความยาว ตอนนี้เพิ่นกำลังแยกชิ้นส่วนครับ แยกชิ้นส่วน เอาไปลงหน้างานครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดไว้แบบมีน็อตขันเนาะ นี่พี่น้องครับตัวนี้น็อตขันแยกชิ้นส่วน น็อตขันแยกชิ้นส่วน แล้วก็ส่วนโครงหลังคอกหลังคามันนี่ก็แยกไปหมดครับ มันก็จะ ตัวนี้ก็จะไปเป็นชุดของมันยาวๆแบบนี้ครับใส่รถไปยาวๆแบบนี้นะครับ สำหรับผมแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้องครับนี่ ที่ได้ขึ้นเหยียบนะครับได้ขึ้นเหยียบเรือดูดทราย เป็นอู่ต่อเรือในอีสานใต้เฮาครับพี่น้องครับ มีหลายบ่ครับในทางภาคอีสานมีหลายบ่อู่ต่อเรือพวกนี้
หลายครับ
หลายอยู่บ่
ว่าของลุงที่หนึ่งอยู่ราศีสไลที่หนึ่ง
อยู่ ราศีอ๋อศรีสะเกษ
ราศีสไลบ้านที่หนึ่งบ้านเราโดน
บ้านเราโดนราศีอ๋อศรีสะเกษบ้านผมตัวนี้ บ้านผมก็อยู่ศรีสะเกษเหมือนกัน โอ้เฮียมาแล้ว
บ้านเราโดนวัดบ้านเราโดน ที่หนึ่ง
แล้วก็อยู่นี่คือสุรินทร์ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอยู่ตรงนู้นที่หนึ่งตรง ลงกลึงเป็นใจที่หนึ่ง
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเนาะเฮียสวัสดีครับ ถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยเฮียบ่เคยเห็น โอ้13 เมตรครับพี่น้องครับ13 เมตร ตัวนี้จะเป็นส่วน หัวเนาะอาจจะเป็นส่วนหัวนะครับพี่น้องครับ บนจะเป็นถ่ายเนาะเครื่องอยู่ ยาว13 เมตรพี่น้องครับ จะถอดชิ้นส่วนครับเนี่ยเพิ่นจะแยกถอดชิ้นส่วนออกไปลงนะครับ เป็นน็อตขันนะครับน็อตขัน จับไว้นะครับแยกชิ้นส่วน ก็จะ ส่วนลำยาวนี่ก็จะไปเป็นลำยาวๆนะครับ ลำยาว นั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับนี่ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ สำหรับพวกโครงสร้างพวกนั้นก็ถอดไว้ของไปของมันนะครับ ใส่เครื่องรถไว้ เพื่อสิไปประกอบมืออื่นนะครับผม โอ้ ลำหนึ่งนี่ก็ใส่ลวดเชื่อมหลายลังเติบครับพี่น้องครับ สั่งลวดเชื่อมผมมารอบก่อนนี่10 ลังนะ ใส่หมดแล้วครับมื้อนี้มาส่งใหม่ อันนี้เป็นข้างบนนะครับ โอ้ตัวนี้มองนั่งบ่นี่นั่งมองนั่งคนขับบ่ครับนี่
ใช่ครับที่นั่ง
อ๋อที่นั่งควบคุมเครื่อง ที่นั่งควบคุมเครื่องครับ
ระบบท่อตัวนี้ยก ปล่อยท่อลง
อ๋อตัวนี้ระบบปล่อยหัวดูด
แมน
ลงจอข้างล่าง
ใช่ ตัวนี้ก็ คันเร่ง
โอ้
ดัน
อ่ะไปสิเรียนขับเรือพี่น้องมาเด้อ อันนี้ปล่อยเนาะ
ครับก็ปล่อยลง
ปล่อยหัวดูดทรายครับพี่น้องครับมาเด้อ
ครับ พวกเราปล่อย
ตัวนี้ก็เร่งเครื่อง
ลง คันเร่ง
แรงเบา อันเล็กพวกนี้โอ้จอรู้ไว้เอาไปขันเฮ็ดนี่นะครับแปรหลังคา
ใช่ครับ
ก็จะขึ้นไปตามนี่แหละพี่น้องครับอันนี้ส่วนหนึ่ง ตัวนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่ยาวๆนะครับก็ส่วนสั้นๆก็ ใส่ไปประกอบหน้างานอีกที่หนึ่งครับ โอ้ตัวนี้คือสำเร็จแล้วคือเอาไปประกอบนี่คือสำเร็จเลยเอาใส่งานเลย อ๋อประกอบในกระดูดได้เลย อันนี้ล็อกยังครับนี่
ล็อกสลิงเนี่ยครับไม่ท่อมันลง
อ๋อล็อกสลิงคือควบคุมท่อไว้
แบบว่า ใช่
ให้มันอยู่ในตำแหน่งนั้น
แบบว่าเราปล่อยท่อลงไปเรา ถ้าเราปล่อยเยอะ ทรายก็จะลาม
เราต้องการอยู่แค่ไหนเราก็ล็อกมันไว้
ต้องปล่อยพอดีพอดี ใช่
อ๋อทำให้ล็อกนี่มันลงไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ลงก็ลงแหละ
ลงก็ลงจนสุดสลิงนี่
แมน
โอ้
แต่เราก็ดูดลึกๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งกับหัวดูดมันครับพี่น้องครับที่มันทำหน้าที่ เจาะ เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็น สลิงนะครับพี่น้องครับสลิงเจาะหัวดูด นี่ก็จะเป็นท่อดูดมันครับ ท่อดูดนอนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยว อันนี้เป็นท่อดูดครับพี่น้องครับตัวนี้ถอดออกแล้วนะครับเนาะ ถอดออกแล้วเพื่อที่จะไปประกอบอยู่หน้างานนะครับ ท่อดูดเนี่ยต้องต่อมาข้างหน้าสงสัยต้องต่อมาข้างหน้า ตัวนี้ท่อนี่นะครับก็เข้าไปมองบอก หอยโข่งตัวดูดนะครับเป็นท่อขนาด10 นิ้ว ท่อขนาด10 นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นของเครื่องพี่น้องครับแท่นของเครื่อง
มีบิน
แท่นที่วางเครื่องวางหอย วาง หอยโข่งนะครับดูด โอ้ตัวนี้มันเป็นทออย่างเนาะครับเนี่ยเดี๋ยว ต้องสืบสาวหา หูนับกันครับพี่น้องครับทางแรกที่เห็น นี่ เป็นเรือดูดทรายนะครับพี่น้องครับเรียนว่าเป็น เรือดูดทรายนะครับ ผลงานของ ลือชาการช่างครับพี่น้องครับลือชาการช่างนะครับนะ13 เมตรครับลำนี้ครับ หัวที่ปล่อยลงนะครับเป็นหัวนี่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นหัว เรียนว่าเป็น ลูกค้าซื้อเครื่องเก่ามานะครับตัวนี้ครับลูกค้าซื้อเครื่องเก่ามาก็เลยต้องใส่ตัวเก่าของลูกค้านะครับ นี่ตัวนี้เป็นหัวที่ทิ้งลงดูดลงไปในทรายครับพี่น้องครับถิ่มลงไปในทรายนะครับ แล้วก็เป็นเอามาทอ ตรงนั้นก็จะต่อนะครับ ตรงนั้น ต่อเขาท่อนี่ครับ ท่อนี้มาทำความสะอาดใหม่นะครับแต่ก่อนนี่มันก็จะตันแล้วล่ะเพราะว่ามันบ่ได้ใส่การใส่งานมาหลายปี ลือชาจัดให้ครับนี่ยาวๆไปเลยพี่น้อง เรียนว่าเพิ่นกำลังถอดนะครับพี่น้องครับ ถอดชิ้นส่วนแยกนะครับแยกล่างนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังถอดชิ้นส่วนนะครับพี่น้องครับ ถอดชิ้นส่วนเพื่อไปประกอบหน้างานนะครับมื้ออื่นนี้เพิ่นก็จะ ยกนะครับยกขนย้าย ไปติดตั้งนะครับ ในเขตอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เฮานี่นะครับผม เป็นอู่ต่อเรือในภาคอีสานใต้เฮานี่ครับก็มีไม่บ่มีบ่จักอู่นะครับที่ ต่อเรือสร้างเรือนะครับ เรียนพี่น้องว่าเป็น เรือดูดทรายครับพี่น้องครับเป็นเรือ ดูดทราย ขนาดก็ ขนาดความยาว13 เมตรครับ13 เมตร ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กำลังจะ ถอดนะครับกำลังถอดชิ้นส่วน กำลังถอดชิ้นส่วนนะครับ เพื่อจะ เอาไปประกอบหน้างานนะครับพี่น้องครับ เราจะเอาไปประกอบหน้างาน ความยาว13 เมตรครับ นี่ เดี๋ยวจะสอบถามเบื้องท่อนี่นะครับ ท่อตัวนี้ทำหน้าที่อย่างครับเพราะว่าตัวนั้นเป็นท่อดูด หรือว่า เนี่ยท่อกับท่อตัวนี้ทำหน้าที่อย่างครับนี่ ตัวนี้เลยก็ไอ้ท่อที่เป็นยาง ท่ออ่อนก็ต่อกันกับพวกนี้
ไอ้ตัวนี้จะตัวต่อท้าย ต่อข้อ ท่ออ่อน
อ๋อตัวนี้ก็ เป็นส่วนประกอบกับเอาไปต่อใส่งานเหมือนกัน
ต่อใช้งานเป็นท่ออ่อน
ท่ออ่อนเอาไปต่อใช้งานเพื่อแบบว่าให้เรือมันแบบ เล่นตัวได้
อ๋อเป็น
เวลาก็เหมือนแบบตัวนี้เอาไว้ดึงซ้ายดึงขวา
ตัวนี้ดึงซ้ายดึงขวาคือดึงหัวนี่บ่ครับหัวนี่บ่
ใช่ใช่ใช่ดึงหัวตัวนี้เป็นข้ออ่อนเพื่อว่าให้เรือมัน ซ้ายขวาได้แบบเล่นตัวได้นิดนึง แบบให้มันเลี้ยวได้
เอาต่อจากตัวนี้ต่อจากตัวนี้บ่
บ่ตัวนี้ต่อด้านหลังนู่นครับท่อที่ออกท้าย
อ๋อต่อ ที่ว่าอยู่ด้านหลังที่มีต่อออกนะ
แมน แมน
อ๋อไปต่อนู่นอีกทีนึง
ครับ
แต่ว่าดูดนี่คือตัวนี้
ดูคือหัวนี่
หัวนี่
ครับตัวนี้
มันจะอยู่ในลักษณะท่านี่แบบ
เวลาดูก็ปล่อยลงเลย
อ๋อปล่อย
มันก็อยู่ท่านี้แล้วแบบที่ปล่อยหัวจะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเราปล่อยแล้วมันก็จะหัวมันก็จะถิ่มลงพื้นดิ่งลงพระสุธาเลย
แมน
อ๋อ ตัวนี้คือเวลาเก็บตัวเวลาแล่นเนาะ เวลาเดินทางแกแล่นเก็บตัวมาแบบนี้
เราเก็บถอดออก
นี่ อีสานใต้เฮาก็มีดีเหมือนกันพี่น้องครับ อู่ต่อเรือดูดทราย เดี๋ยว ผมจะให้เบอร์โทรติดต่อนะครับแล้วก็พิกัดเข้ามาติดต่อสอบถาม ทางอู่เพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องครับ เรียนว่านี่เป็นอู่ ต่อเรือนะครับเป็นเรือดูดทราย เรือดูดทราย ในภาคอีสานใต้ครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ เป็นชายแดนติดต่อกับ จังหวัด บุรีรัมย์ครับพี่น้องครับอำเภอสตึกนะครับนี่ห่างจากตัวอำเภอสตึกไม่ถึง1 กิโลเมตรครับพี่น้องครับ แต่ว่ายังอยู่ ในพิกัดของ ชุมพลบุรีสุรินทร์ ลือชาการช่างครับพี่น้องครับ 0935499398 ครับพี่น้องครับ ก็ลองติดต่อมาสอบถามรายละเอียดไปนะครับสำหรับเฒ่าแก่ทำธุรกิจ บ่อดูดทรายครับพี่น้องครับ บ่อดูดทรายก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่นเขามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับผม มีหยังแปลกๆนะครับงานสร้างงานผลิตนะครับไอดินถิ่นบ้านเฮาจัดให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ขอกำลังใจจากการกดไลค์นะครับพี่น้องครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องไอดินถิ่นบ้านเฮานำครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ต้องอำลาพาจากไปก่อนครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ